แม่กว่าจะได้วัคซีน วันนี้มีข่าวดีฮะ หลายๆคนที่อยากจะฉีดไฟเซอร์นะครับที่ประชุมครม.เห็นชอบฮะให้กระทรวงสาธารณสุข ไปลงนามจัดซื้อ วัคซีนไฟเซอร์20ล้านโดสฮะใช้เงินกู้นะครับ ไปซื้อมา20ล้านโดสเพื่อเอามาฉีดให้กับคนไทยฟรีฮะ ก็คาดว่าจะเข้ามาในไตรมาส 4เดี๋ยวจะมีความชัดเจนจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่หลายคนรอคอยก็คือวัคซีนโมเดอร์นาครับ โมเดอร์นานี่เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับล่าสุดเองเนี่ยก็มีการเห็นชอบแล้วนะฮะ ให้เอกชนเนี่ยโดยผ่านองค์การเภสัชไปจัดซื้อโมเดอร์นามาได้ ก็ถือว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นากำลังจะเข้ามาในประเทศไทยอันนี้ ต้องรอความชัดเจนนะครับว่าจะเข้ามาได้จริงย้ำว่าเข้ามาได้จริงเนี่ยคือเดือนไหนเมื่อไหร่แล้วจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะครับแต่ก็ถือว่า ผ่านพ้นไปได้